พี่ไข่หวานคือแม่หนูยังไม่เชื่อร้านพี่อธิบายเท่าไหร่ก็ไม่ฟังพี่พูดสิ่งที่จะทำให้แม่เชื่อใจร้านหน่อย ตอนนี้หนูเก็บตังค์ได้ 2,300 แล้ว ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไข่หวานพูดกับคุณแม่ให้นะ เอาคลิปนี้ให้คุณแม่ฟังได้เลย สวัสดีค่ะคุณแม่หนูชื่อไข่หวานนะคะ มาจากร้าน Salmon Phone ค่ะ หนูขอเวลาคุณแม่ 30 วิค่ะ ลองฟังหนูก่อนนะ หนูอยากจะบอกกับคุณแม่ว่าไม่ต้องกลัวน้องโดนโกงหรือโดนหลอกนะคะ เพราะว่าร้านมีจริงค่ะ ร้านหนูชื่อว่า Salmon Phone นะคะ คุณแม่เปิดมาแล้ว 6 ปีค่ะ มีหน้าร้านอยู่ที่อ่อนนุชกทม คุณแม่สามารถมาส่องก่อนได้นะคะ มีลูกค้ามานัดรับที่หน้าร้านทุกวัน ส่งของทุกวันฐานลูกค้ามากกว่า 1 ล้านคนมั่นใจได้ 100%ค่ะ หรือคุณแม่ลอง search บนอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ ว่าบริษัทแซลมอนเอ็นเตอร์ไพรส์จำกัดหรือ Salmon Phone ก็ขึ้นค่ะ และจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย 100%ค่ะ ร้าน Salmon Phone เป็นร้านรับผ่อนมือถือค่ะ คุณแม่ผ่อนไปด้วยใช้ไปด้วยมีหลายรุ่นให้เลือกผ่อนเลย ใครๆก็ผ่อนได้ คุณแม่ก็ผ่อนได้ น้องก็ผ่อนได้ เพราะว่าผ่อนไปใช้ไปไม่ใช้บัตรเครดิตค่ะ หนูขอบคุณที่คุณแม่ฟังจนจบนะคะ คุณแม่ลองเปิดใจให้น้องมาผ่อนก่อนได้ค่ะ ถ้าไม่อยากให้ผ่อนแล้วไม่เป็นไรนะคะ ทางร้านมียกเลิกผ่อนและคืนเงิน ถ้าคุณแม่ให้ผ่อนแล้วจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยนะ